หาเก็บดอกไอ้อันผักเสี้ยนฝรั่งพี่น้องนี่ มันกำลังเป็นดอก มันค่อยแซ่บนี่ นี่ข้อยมักส่ำนี่แหละนี่ นี่ โอ้ย แซ่บคัก เห็นบ่ ตอนบ่ทันมีดอกก็เก็บไปกินอยู่ก็แซ่บคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าหั่นอัน ข้อยมักยามมันมีดอกแน่นี่ นี่ ดองแล้วมันได้กินดอกมันนำเนาะ มันได้หยำนำ มันก็แซ่บ แต่ว่าใบมันก็อัน ตอนบ่มีดอกก็กินคือกัน ก็แซ่บคือกัน มันได้หยำคือกันล่ะ บ่ได้เลิศดอกพี่น้อง <laughs> บ่ได้เลียเลิศดอก ก็ได้กินหยำคือกันนะ แต่ว่าพูดให้ถึงว่ามันมีดอกมันแซ่บอะนะ ดอกบ่ทันได้แก่ดอกพออำซ้อมนี่นะ มันก็มีแต่จั่งซั้นเบิดนั่นล่ะ ตอนนี้นะ มันเริ่มเป็นอ่อมซ้อมดอกเบิดแล้ว <coughs> ย่างมาไกลหลาย เว้าจนลมเข้าท้องแล้วเมื่อยติ ได้กะคุใหญ่มามื้อนี้ เอามาใส่ผักใส่หญ้า เอา ก้มลงไม้ก็สิทั้งตาก็เงือดหลาย ต่อไปสิได้ใส่แว่นตาพุ้นเด้นี่ หมวกกันน็อกมาพร้อมนะ มื้อรุ่นสิได้ใส่หมวกกันน็อกมาเก็บผักเด้นี่ เงือดหลาย นึกว่าอยู่ในบ้าน ใส่หมวกกันน็อกเลี้ยงแมวแล้วยังต้องมาใส่หมวกกันน็อกเก็บผักอีกเหรอวะ โอ้ ข่อยนี่ อันนี้แม่นหยังนอ นี่แม่นผักกระถินบ่พี่น้อง <laughs> เว้าเอาไปทั่วนั่นล่ะ นึกว่าผักกระถินฝรั่งบ่ เดี๋ยวต้องไปหาเบิ่ง เห็นยายหนึ่งเพิ่นว่าอยู่ มีอยู่เด้ ผักกระถินฝรั่งก็มีอยู่เด้ เดี๋ยวสิค้นหาอยู่ดอก อยากกิน เขาเจ้าปลูกอีหยังน้ออยู่บน ย่างเซินไปเบิ่งตาสอด ตาสอดสำแลมไปเบิ่งจักหน่อยกันนะ หม่องอันตรงแดนกันนี่นะ เขาปลูกอีหยังเนาะ โอ้ ปลูกผักปลูกหญ้าอีหยังบ่หม่องหั่น <coughs> โอ้ อันนี้ก็ต้นไม้ อีกหักก็ต้น นี่ก็ต้นไม้แห้งเด้นี่ ห้วย หล่นใส่หัวข่อยบ่ โอ้ เมื่อวานจักแม่นโตอีหยังตกตุ่มลงหม่องนี้ เอ้า ตกใจเบิด หรือว่าเขาล่าสัตว์บ่ สำหรับ เพราะมันมีห้างล่าสัตว์อยู่นี่นะ เสาใดเป็นเสาใด คนน่ะหลายอยู่เด้ นี่ ที่มันเป็นอันดอกจังซี่นี่ ได้เกือบเคิ่งคุนั่นแหละ กะว่าสิได้จักสามปุกอยู่ดอก สามปุกก็ได้กินอยู่ดอก สองมื้อ สามมื้อ มื้อละปุกเอา มันแซ่บเนาะ มันกินกับอันน้ำพริกไงพี่น้อง มันก็เลยต้องกินทุกมื้อ ข้อยชอบอะเนาะ ฉันชอบอะเนาะ ขอให้มีผักกิน มันก็กินข้าวได้อร่อย กินข้าวได้เยอะ เก็บเอาไปเบิดซุหม่องซุบ่อน กระเทียมก็จะวายแล้ว กระเทียม ต้นหมามุ่ยนี่หลายคัก โอ้ ต้นตำแย หมามุ่ย โอ้ย สงสัยข้อยสิเมื่อย เว้าบ่ออก ย่างจนแปนเนาะ เว้าบาป แปนนี่ ป่าหกๆ แม่ปล่อยข้อยใส่ปีเดียว แปนเอิดเติด นี่ผู้ใดมาสักฮั้วไปทั่วทีปทั่วแดน บ่แม่นเด้ หม่องพู้น นั่น อีกอันหลักหนึ่งพะเวอร์ บาดนี้อีกหลักหนึ่งเสียกไปจั่งใด จักว่าตาเขหรือตาอิหยัง งดหลาย สงสัยเขาสิยับย้ายมาตอนไอ้ล่าสัตว์ไปแล้วก็ย้ายมานำบ่ จั่งใด ต้องระวังต้นอันนี้ โว้ย พุ้นน่ะล่ะ ต้นตำแยน่ะ ต้องระวังเด้ มันตำมือละยุ่งเด้นี่ คันหยาบๆ ขึ้น บ่เซาเด้ เทื่อเดียวบ่เซา ต้องสามมื้อสี่มื้อพุ้นข้อยนะ คันหยาบๆ หยาบๆ ขึ้นโลด นี่เป็นแต่เห็ดเกิดพะโล้เนาะ สวนข่อยพี่น้องนะ แต่เห็ดก็บ่เกิด แต่ว่าถ้าเบิ่งก่อนปีนี้มันสิเป็นจั่งใด มันจะมีเห็ดเกิดไหม มีบ่เท่านั้นล่ะ แต่ว่าปีกายนี่ ซื้อปีกาย ใช่ ปีกายมา 23 เอ้ย นี่มัน 25 แล้ว เราซื้อบ้าน 23 นี่หว่า นี่มัน 25 ปีกายเนี่ยบ่มี บ่มีหรือบ่มาฮอดพี้ว่าปีกายบ่กล้าย่างมา มันหก แต่ปีนี้ย่างเซินเบิด หม่องใดเป็นที่เจ้าของย่างมาเบิดเลยพี่น้อง ให้มันฮู้นะ ถึงตรงไหน เพราะปีที่แล้วนี่กลัว แฟนบอกว่าห้ามมาแถวนี้ แกกลัวสัตว์ป่าเนาะ โอ้ พี่ได้เห็นบ่ ขี้กวางเต็มเลย เออ ขอทักซะเถอะ ทักขี้กวางซะ ฉันเห็นไม่ได้นะ ขี้กวางเห็นไหมทุกคลิปเลย ฉันเห็นแล้วฉันตื่นเต้น เหมือนเห็นกวางเลยนะ เห็นขี้กวางเหมือนเห็นกวางเลย ตกใจ ดีใจ ตื่นเต้น แต่ปีนี้นะ แกก็ไม่ห้ามเพราะมันโล่ง เพราะว่าฉันทำความสะอาดป่านู่น สว่างไสวมาหมดแล้วเนาะ จนว่าสิฮอดท้ายสวนมันเห็นชัดเจน แกก็เลยว่า เออ ฉันสามารถมองเห็นเธออยู่ เออ ไปโลดว่าซั่น ไปได้ว่าซั่น แกก็ใส่กล้องขึ้นมาอยู่ดอก ซูมมา แต่ว่ามันอันนั้นเนาะ ต่อสายต่อหยังมาไกลเติบอยู่ แต่ว่าเฮาตัดต้นไม้ออกจั่งซี้ มันก็แปนอยู่ แล้วก็ต้องถ่าเบิ่งว่าเวลาใบไม้มันขึ้นนี่ มันจะมืดไหม ปีที่แล้วนี่มืดสนิท ก็เลยแบบเข้ามาแล้วขนลุกเลยนะแถวนี้น่ะ ไม่กล้าเข้ากลางวันน่ะนะ ปีที่แล้วนะ เอาเว้าง่ายๆเลย บ่กล้าเข้าแม้ปานนั้น เพิ่นบอก เออ ปานนั้นเด้ มันแบบ มันหนาวแล้วมันเยือกเย็น เสียงนกใหญ่น่ะมันร้องกระเว้ากระเว้า จักเสียงอัน จักเสียงแนวใดดอก แต่ว่าข่อยอันน่ะ ส่งสัญญาณให้ฮู้ว่านกนะ ก็สิฟังให้มันเป็นนกเอานะ เออ นั่นล่ะ ฉันก็เลยว่า เออ นี่แถวนี้แหละ ปานป่าดงดิบ หกหลาย ปีนี้ข่อยทำความสะอาดติ ถอนบักใหญ่เลยแหละ จงไปไว้ยัง เนี่ย อีหยังน่ะมาแกะ แกะ แกะ โอ้ ต้นไม้ เอ้ย มา ผึ้งลมมาใส่เด้ ยามข่อยย่างมาน่ะ โอ้ย ไอ้กระเทียมป่าด้านหลังบ้านนี่มันสิเบิดละตัวนี่ มันสิวายล่ะ จักวายหรือเบิดแล้ว ข่อยมาหาดูปานนี้ก็ <laughs> โอ้ย อันนั้น สะเดาตัวนั้นเห็นบ่ ยอดสะเดาขึ้นได้บาด เริ่มขึ้นแล้วสะเดา สิได้กินสะเดาแล้ว แต่ก็กินเอง ว่านฟันสิงโตก็ส่ำสะเดาคือกันละ หวาน เอ้ย ขม รสขม นี่เห็นบ่ เป็นยอด เอาต่อแต่กินกับป่นคือแซ่บอยู่ สิไปเอาฟันสิงโตไปกินกับป่นอยู่ เว้าบัดใด ย่างมาก็เว้าผู้เดียวไปนั่นล่ะ ตามภาษาเขานั่นล่ะ เห็นกระต่ายอยู่หม่องนี่ก็สิจาดแต่กระต่ายแหล้ว ใส่น้อ ตายเอ้ยตาย